จิ้มหน่อยนะ เอ้ยผมจิ้มไม่โดนได้ไงเนี่ยอ่ะคนนี้เขายืนแล้วก็ตีฟรีนะรอ ตีฟรีเลย สาวสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight Mobile นั่นเองนะครับผมนะก็กลับมาอีกครั้งกับ The Legion นั่นเองเนาะ ก็ผมได้ไป คิด perk ใหม่มา <laughs> คิด perk ใหม่มาเองนะ ก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะที่ผมลงไปก็คนดูตั้ง100คนอะผมก็เกือบเกือบ100อะเกือบเกือบ100ผมก็แบบดีใจมากแบบโอ้คนดูเยอะจังแต่ว่าไลค์ผมศูนย์อะคือผมงงมากว่าทำไมไลค์ผมศูนย์นะ ตอนแรกที่ผมไปดูคลิปตัวเองนะมันก็ไลค์ก็ประมาณ 4-5 ไลค์ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาก็ปรับเป็นศูนย์นะซึ่งผมก็งงว่าทำไมเหมือนกันเนาะ ซึ่งรอบนี้ที่ผมจะเอาไปก็ คือ perk ที่ผมเอาไปก็คือเป็น perk นี้ครับ perk ระเบิดปะทุนะ เมื่อใดก็ตามแต่ผมอธิบายให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะเมื่อใดก็ตามที่เซอร์นะครับอยู่สภาวะใกล้ตายครับเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องจะได้รับผลกระทบให้ระเบิดนะครับและ เครื่องเหล่านั้นอะ ที่เซอร์ปั่นอะจะลดลงไป 10% นะครับผมนะแล้วก็ perk ที่2นะ จะเป็น perk นี้ครับ Hysteria นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ เซอร์เข้าสู่สถานะบาดเจ็บด้วยวิธีใดก็ได้นะครับผมนะ เซอร์ทุกคนที่บาดเจ็บอยู่จะติดสถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 30 วินะครับแล้วก็ Hysteria เนี่ยจะทำงานได้ครั้งหนึ่ง ก็ทุก 30 วินั่นเองนะครับ ก็นะ ผมก็ได้ ตรวจสอบคลิปตัวเองนะครับซึ่งก็ มีความผิดพลาดหลายจุดมากซึ่ง หนึ่งแหละผมก็พูดคำว่าก็นะกับซึ่งนี้บ่อยมากๆเลย <laughs> มันก็ดูแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่เนาะ แล้วก็กับ2เนี่ยคือผมพูดขอโทษเยอะมากๆแต่ก็ ก็น่าจะเข้าใจกันนะว่าผมหายไปตั้ง 2-3 ปีก็อยากจะขอโทษท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ โอเคเรามาต่อที่ perk ที่3กันเลยนะก็คือผู้ข้างความกลัวครับ เซอร์คนใดก็ตามที่กำลังปั่นไฟอยู่จะติดสถานะตาบอดนะครับและก็หมดกำลังด้วยถ้าเซอร์ หมดติดสถานะหมดกำลังอยู่แล้วนะครับตัวจับเวลาของเอฟเฟกต์สถานะจะหยุดเดิน หลังจากที่เซอร์หยุดปั่นไฟนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ย จะติดตัวไปอีก5วินะครับติดเอฟเฟกต์ทั้งสองนะจะติดตัวไปอีก5วิก็คือ ถ้าเซอร์ปั่นไฟอยู่เซอร์จะติดตาบอดแล้วก็หมดกำลังครับแต่ว่าถ้าเซอร์ ไม่ปั่นไฟแล้วเซอร์ก็ยังจะคงติด ตาบอดกับหมดกำลังไปอีก 5 วินั่นเอง แล้วก็ perk สุดท้ายที่ผมเอาไปนะครับ ก็คือผู้ไล่ล่ามรณะนั่นเอง ในตอนเริ่มเกมเนี่ยเราจะเห็น ออร่าของเซอร์นะครับ ทุกคนเลยเป็นเวลา 9 วินั่นเอง
Nice.
เมื่อใดก็ตามที่ออร่าของเซอร์เนี่ยปรากฏให้เห็นออร่านั้นจะปรากฏให้เห็นนานขึ้น 2 วินะครับ ซึ่ง ต่อไปผมก็จะเอา add-on เป็นไม้บรรทัดไปเนาะ ซึ่ง อาจจะอธิบายให้อีกรอบซึ่งอีกแล้วเนี่ย เซอร์ที่โดนเชือดคลุ้มคลั่งนะครับ จะติดเอฟเฟกต์สถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 60 วินั่นเอง แล้วก็เทปของแฟรงกี้นะ จริงๆมันเป็นเทปของแฟรงค์นั่นแหละ ก็คือ ถ้าเรา ใช้ skill ใช่ป่ะวิ่ง skill บ้าดีเดือดอะ ความสามารถของ skill ที่เราจะได้ก็คือ ทำความเสียหายแก่เครื่องปั่นไฟเร็วขึ้น 20% หรือก็คือเรากระทืบเครื่องเร็วขึ้นนั่นแหละ 20% ทำลายกำแพงเร็วขึ้น 30% หรือก็คือเรากระทืบไม้หรือกระทืบกำแพงเงี้ยไวขึ้น 30% นะครับ ขณะที่ทำความเสียหายให้เครื่องปั่นไฟหรือทำลายกำแพงนะครับ เกจพลังหรือว่าเกจบ้าดีเดือดของเราเนี่ยจะหยุดนะครับ แบบว่าเกจหลอดมันจะหยุดนะ มันจะไม่ลด cooldown ลงนะครับ ส่วนอันนี้ผม ไม่รู้จะเอาอะไรไปนะ ดีนะ เอาอันนี้แล้วกันทำให้เซอร์ทุกคนแยกจากกันนะครับ ให้มันไม่อยู่ใกล้ๆกันนะ โอเคส่วน perk เซตนี้จะเป็นยังไงก็เราไปดูกันเลยเกมกันเลยนะครับผมนะ ไป ซึ่งผมก็ลง rank ด้วยนะบอกไว้ก่อนลง rank ด้วย โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับ The Legion เซตนี้นะครับมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว ไปกันเลยโอเคดูเหมือนมาแล้วนะครับเราจะได้ร้านแก๊ส เฮเว่น นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับ perk นี้นะ ซึ่งเราจะมองเห็นออร่าเซอร์มีเซอร์คนนั้นอยู่ตรงนี้สองคนนะ เครื่องตรงนู้นกับ เครื่องตรงนู้นนะครับ เขาปั่นกันเลยสองคนเนี่ย มัน เขาปั่นกันหรือเปล่านะ เขาวิ่งไปแล้ว กระทืบเครื่องนี้ก่อนนะ เหมือนเขาจะวิ่งไปทางเจอละสองคนเลย แต่ผมวิ่งไปอย่างนี้เลยนะ ขอจิ้มหน่อยนะ อีกคนนึงไปนู่นนะครับแต่เราจะตามอีกสองคนเขาก็ปั่นอยู่ตรงนั้นนะพอดีเลย เราก็จะได้เปิดมาจิ้มสี่ก็ถือว่า คุ้มแล้วนะอุ้ยไม่คุ้มเลยเนี่ยอันเนี้ย อ่ะเขาโดดกลับนะ เขาโดดกลับ กระทืบเพื่อนนี้ก่อน ไม่ต้องกระทืบเฮ้ยเขาพังไม้เลยอ่ะ เขาวิ่งมา สวัสดีจ้า เอา ขอให้ ที่เน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม อ้าว มันไม่โดดข้ามให้ผมโอ้เน็ต ทำไมวันนี้เน็ตช้าจังเลยเนี่ยอ๋อ แต่ก็ไม่ไหวก็ต้องไหวครับผมเพื่อคนดูนะ เขาพังไม้เลยเหรอ ต่อไฟ อ่ะไม่ลงกลกระทืบเลยแล้วกัน คนนี้เขาจะทำผมเสียเวลานะ นั่งทำอะไรตรงนี้นั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ อ้าว what เกิดอะไรขึ้น จิ้มก่อนอุ้ยจิ้มไม่โดน เอ๊ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมผมอันนี้แล้วเขา เน็ตผมน่าจะช้าจริงๆแหละนะ ไอ้นี่จิ้มเลยจิ้มเลย อันนี้จิ้มโดนแน่นอนนะ จิ้มโอ้โหจิ้มผ่านรู ได้ยังไงครับเนี่ยโอเค เราไปกันเลยดีกว่าปะ เราไปขวานคนแรกกันเลยดีกว่าไหมมา ห้องวีอยู่ตรงนี้นะเราก็ไม่ลงนะครับเราไม่ลงช่องห้องใต้ดินเดี๋ยวเขาปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงนะ อ่ะแขวนไปก่อน
I will send you to Jesus.
แล้วกัน เขาไปปั่นเครื่องตรงนู้นต่อนะแต่เขาคงจะวิ่งมานะระหว่างที่ผมไปเครื่องนี้ เขาคงจะมาช่วยเพื่อนนะครับ นี่ไงเสียงอยู่จริงด้วย แล้วจังหวะนี้ขอจิ้มก่อนนะ โอเค จิ้มได้แล้ว แต่นี้มีคนไหม มีคนอยู่ สองคนเข้าไปช่วยกันนะ ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง แต่เขาไม่รู้ตัวนะเพราะว่าเขาโดนสถานะไม่รู้ตัวโอเคล้มไปหนึ่ง แขวนก่อนแขวนก่อน ยังไงต้องแขวนครับไม่แขวนไม่ได้นะ อ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้อ้าวอ้าว what เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเคแล้วก็อ้าว กด skill เพื่อกระทืบนะจะได้กระทืบเร็วขึ้นนะ อ๋อฮะ ฮะ โอ้โหวันนี้คือเน็ตไม่ดีขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ping เหลืองบ้างเป็นบางฉากนะบางครั้ง แต่ก็ไม่ถือว่า ping เขียวนะเอ้ยไม่ถือว่า ping แดงครับ เน็ตผมก็อย่างนี้แหละเนาะไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วแหละต่อให้เน็ต ไม่ดีผมก็จะ cast เหมือนเดิมนะ เพื่อท่านผู้ชม ทุกท่าน แล้วก็เรา FC สุดน่ารักของผม <laughs> ผมรักคนดูจริงๆนะ เขาน่าจะช่วยกันอยู่ตรงนี้นะ มีย่อๆด้วยมีย่อๆด้วยติ๊บไปก่อนละกันนะ สองคนตรงนี้ ผมวิ่งไปเอาคนนี้ก่อนนะ คน เสื้อเหลืองเอ้ยจิ้มโดนด้วย เราเห็นออร่าเขานะ เอาข้ามสิข้ามสิ อุ้ย เขาแอบตู้นะ ฮัลโหลเด แอบตู้เหรอจ้าแอบตู้เหรอจ้า เอ้ยเอ้ยเขานั่งเนียนตรงนี้นะแต่ว่าเราจะไม่ยังจะไม่ไปเสียเวลากับเขานะเพราะว่าเขา เพราะว่าเราแบก คนนี้อยู่นะ
Okay.
เราเลยไปเสียเวลากับเขาไม่ได้ เขาวิ่งไปไหนละ เขาวิ่งฉีกไปนู่นเลย เดี๋ยวผมกด skill นะ ไม่ต้องละ ว่าจะมากระทืบซะหน่อยเอาใจเย็นๆสิหนุ่ม เอ้ย จิ้มหน่อยนะ เอ้ยผมจิ้มไม่โดนได้ไงเนี่ยคนนี้เขายืนแล้วก็ตีฟรีนะรอตีฟรีเลยเช็ดเลือด สงสัย เพิ่งกลับมานะเมื่อกี้ งงแบบอ่ะ ล้มอีกแล้วเหรอ เขาวิ่งไปไหนแล้วนะ เขาปั่นเสร็จนะครับมีคนนึงเนียนนะ มีคนนึงเขาเนียนอยู่นู่นนะ อ๋อคนนี้เฟส2ละ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูเครื่องนี้หน่อยดีกว่า เอ้ยโทเทมตกใจหมดเลย どこかな。まったく。死にたいか。見つけた。どこも逃げねえんだよ、お前は。行けよ。ああ、みんなはどこかな。そうこれ。いないだよな。これはできた。ここは見つけた。二人とも何してるの？さあ、こいつ、できて。次は、この人は、どこか。ああ、見つけた。さあ、いけねえんだ、まったく。くそ。
Bye, have a great time.
เอาละ เขาวิ่งฉีกไปนู่นนะ เราก็ถือก่อน ผมก็อาจจะพูดสลับกันไปนะครับ พยายามฟังเสียงก่อนนะ อาจจะพูดสลับภาษากันไปเนาะ เหมือนว่าเซอร์เขาจะรู้ตัวแล้วนะว่า <laughs> そこかな。もうเราวิ่งกับหน้าต่างไปเลยนะ เขาวิ่งไปไหนละ บ้านะ บ้านะ เอา ก็ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับจะสังเกตจากแบตได้เลย <laughs> แบต35กับเน็ตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราวิ่งไปเลย ผมเห็นละ จากออร่าเมื่อกี้ผมมากระทืบเครื่องนี้แล้วก็ไปต่อวิ่งไปต่อเลย เขาวิ่งไปเข้าไปไหนละอ๋อเจอละ ああ、なんでお前逃げねえんだよな。 <laughs> เออ พลาด เขาปัดเครื่องนั้นนะ แล้วก็มาคุมโซนฝั่งนี้ได้เลย โอเคผมวิ่งไล่เลยนะ ผมวิ่งไล่เลย เพื่อที่จะดูออร่าของสองคนนั้นเขาอยู่ไหนกัน คนนึงเนียนปั่นอยู่นู่นนะ ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวนะแล้วก็ติดสถานะตาบอด จิ้มไปก่อนเลย กับคนนี้คนนึง จิ้มไปอุ้ยจิ้มโดนเหล็กได้ไง บากันนะ เสีย โอ้ เครื่องนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะ เราก็ไม่ให้เขาเสร็จ เขาวิ่งมานี่นะ ผมวิ่งเลย เขาโดดผมโดดตามอ่ะ จิ้มเลย เขาวิ่งฉีกไปฝั่งนี้นะรู้สึก อย่างนั้น หรือเปล่า นะผมตามพยายามตามจากรอยเท้าไปนะแล้วก็ ถ้ามันมีไม้พับผมพยายามจะกระทืบนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เสือได้เล่นเนาะ
Okay.
เขาจะทำเราเสียเวลา
Hello there.
ฮิวหรองั้นก็ล้มไปก่อนละกันนะโอ้โหเครื่องระเบิดเลย ระเบิดยับยับเราไม่ต้องไปกระทืบละ คนนี้ก็อีกคนหนึ่งนะแต่เรา ตีเขาล้มแล้วก็เอาไปแขวนเลยดีกว่า ตัวนี้ผมไม่ได้ทำอันนี้ไว้นะ ไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้กระทืบไว้อ่ะตอนนั้นเขาจะล่อผมออกไปนะแต่ผมไม่ไปครับผมมาแขวนคนนี้ดีกว่า เจอละเจอละเจอละ 何してんねんお前。ねえしねえ。まったく。ここで待ってろよ。さあ次。
เหมือนผมโรคจิตเลย โอเค แขวนคนนี้ เดี๋ยวเราก็รอเลยนะ รอให้เขามาติดกับเรานะครับ ซึ่งเราก็แขวนสองคนนี้ใกล้ๆนะครับ คนนี้เฟส2ละ แล้วก็รอให้อีกคนนึงมาติดกับเรานะ เขาเฟส2ทั้งคู่เลยนี่ nice เดี๋ยวผม กระทืบตรงนี้ไว้ก่อนนะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมทำเนียนวิ่งออกไปตรงนี้นะ เพื่อให้เขามาช่วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยการปัด ร่องรอย เขาวิ่งไปฝั่งนี้ เขาวิ่งไปฝั่งนี้ เอา เขาวิ่งมา นั่นไง ว่าละ ผมว่าละ ผมเจอเขาละ ผมเจอเขาละ อยู่ด้านขวานะ นั่นไหนไหมเมื่อกี้ ขอโทษครับ ไอ้อุ้ย โอ้โห หันไปเจอต้นไม้เต็มๆ ทำทรงวิ่ง ทำทรงวิ่ง เอ้ย ท่อ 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 ท่อตรงนี้ ท่อตรงนี้ กระทืบเร็ว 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 โอเค รอด อุ้ย ดีนะ เขาไม่โดดลงท่อก่อนละ อุ้ย เมื่อกี้มันมีออร่าบอกพอดีนะครับ ท่ออยู่ใกล้ๆ ผมก็เลยแบบว่าโชคดีไป เขาเหมือนเขาจะวิ่งมาลงท่อนะเมื่อกี้ โอเค ผมพยายามจะไม่อยู่ใกล้นี้นะ เพราะว่าตอนเอฟเฟกต์ตายเสียงมันดังมาก แล้วเสียงมันก็ค่อนข้างเบานะ เสียงผมนะ โอเค ก็น่าจะชนะแล้วแหละ เดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดทางออกก่อน <laughs> ทำไมต้องวิ่งไปเปิดทางออกด้วย โอเค เก็บ4 คลิปนี้เก็บ4แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เจอแบบ ภาพวาร์ปบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ฆาตกรไร้ปานี อ๋อ แรง ฆาตกรนะครับ แรงฆาตกรนะครับ อาริกาโต โดโม โอเค ก็คลิปนี้ก็คร่าวๆนะครับ สำหรับ perk ที่ทำให้เซอร์ไม่รู้ตัวนะ เซตที่ทำให้เซอร์ไม่รู้ตัว แล้วผมก็จัดขึ้นมาตาม แบบผมคิดขึ้นมาเองเลยนะ ผมคิดขึ้นมาแล้วก็จัดขึ้นมาเองเลย ขออนุญาตรับของก่อน โอเค ตอนนี้มี 6,400 แล้ว ชุดของโจอี้ กี่บาท กี่หยาดลุง ไม่ใช่กี่บาท อ๋อ 7,200 โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็มี 6,400 นะครับ ก็รอซื้อชุดนี้ หรือจะซื้อชุดนี้ดิ ชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะ เป็นของแฟรงกี้ จริงๆมันชื่อแฟรงค์อะ แต่ว่าผมชอบเรียกว่าแฟรงกี้เนาะ แต่ว่าเฮ้ย แต่ชุดนี้เท่นะ เข้ากับหน้ากากด้วย สุดยอด หรือจะเอาชุดนี้ดีนะ อ่ะช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยว ค่อยไป คิด เนาะว่าอยากจะเอาชุดอะไรแต่ว่าหลักๆผมอยากจะได้ชุดของ โจ หลงละ <laughs> ชุดของโจอี้อะไรชุดตัวนี้คือเท่มาก โอเคก็สำหรับเซต perk ก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็รวมถึง การที่ทำให้เซอร์แยกออกจากกันนะครับเพื่อที่จะทำให้เซอร์เนี่ย ปั่นยากนะถ้าเขาอยู่ใกล้ๆกันเซอร์ก็จะปั่นเร็วเนาะ แล้วก็มีความสามารถที่กระทืบเร็วนะครับ นี่ของเป็นเทปของแฟรงค์ที่ทำให้กระทืบเร็วแล้วก็มีสถานะไม่รู้ตัวอีก60วิด้วยนะจากไม้บรรทัดของ The Legion นะครับนี่ไม้บรรทัดสลักของ The Legion นะ โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันอีกนะครับผมนะก็ถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไรก็ เม้นมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมก็จะ cast ให้นะครับ จริงๆผมก็รักคนดูแหละ บอกให้ผมทำอะไรให้ cast เกมอะไรผมจะพยายาม cast ให้เนาะแล้วก็จะดูเรื่องสเปคมือถือด้วยว่าเกมนั้น cast ได้ไหมถ้า cast ได้ผมก็จะ cast ให้นะครับถ้า cast ไม่ได้จริงๆผมก็ขออภัยด้วยนะอย่าง ตอนนั้นก็มีคนขอให้ผม cast ไซโกโนซึโตกะเนาะซึ่งผมก็ cast ให้ตามคำขอนะ ก็เป็นคนใจดีแหละหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ก็ งั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย